แต่ยังเยาอยู่ด้วยกันมา พระมารดาก็แจ้งพฤติกรรมหักหานเอาไปให้ระตูสุดรักสุดรู้จะอดกั้น สู้ตายไม่เสียดายชีวัน จะทราบถึงสงครามก็ตามที
เจ้าตรัสมาว่าไม่เลี้ยงเทวี ให้มีคู่เถิดตามปรารถนา การจึงขาดกันแต่นั้นมา ทรงครรภ์ก็ไม่ว่าประการใด ครั้นข้างจรกามากล่าว สมพระทัยท้าวจึงยกให้ เจ้ามาทำหยาบหยามาตามใจ แกล้งจะได้ให้ความประมาณ บุษบามานี่
อันนางนี้จะเป็นของลูก รักใคร่พันผูกกันหนักหนา พระชนนีว่าของจรกา ก็ให้ตัวขึ้นมาชิงชัย แม้แพ้และจึงจะส่งนาง บัดนี้ชื่อว่าก็สงสัย พากันข่มเหงไม่เกรงใจ เอาเมียเข้าไปให้จรกา
อินเหนา ข้าไปเป็นเมียเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ เมียของเจ้าอยู่ที่เมืองหมันหยานู่น รีบกลับไปเลยไป
ก็เอาสิ ถูกเราเครื่องเขาถึงเพียงนี้แล้ว จรกามันจะรับของเหลือแดงจากเราก็ตามใจ
อินเหนา ที่นี่ดาหาไม่ใช่หมันหยาหรือกุเลบัน ที่นี่ไม่มีที่สำหรับท่าน
จินต
อันนี้ของใคร
ของจินตลาจ้ะ